สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพ่อพี่น้องนะครับย่างมาเบิ่งหญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟสวยๆ งามๆ นะครับ ยามแล้งนะครับผม ว่ามันมีการเจริญเติบโตดีบ่นะครับผม หญ้ายามแล้งนี่นะครับ ก็เป็นการที่เกิดยากมากๆ เลยนะครับ เพราะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ กว่ามันจะถอดใบถอดยอดได้แต่ละยอดนี่ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับผม เพราะว่ามันต้องอาศัยปัจจัยของความชื้นนะครับ อาศัยปัจจัยของน้ำนะครับ นี่ครับผม หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างเบิ่งแล้วก็พีเบิ่งแต่ละกอนะครับ ว่ามันมีการแตกกอเป็นลักษณะจั่งใดนะครับ ใบมันนี่นะครับ ใบมันเบิ่งพี่น้อง มันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับ การแตกกอก็แตกกอดีนะครับ คือจั่งกอตะไคร้นะครับผม แตกกอเป็นทรงพุ่มนะครับ สำหรับเกษตรกรที่มักหญ้าที่อ่อนๆ นะครับ กับหญ้าสายพันธุ์เนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ตอบโจทย์เกษตรกรนะครับ เฮ็ดให้ได้ปริมาณหลายนะครับ คุ้มค่าในการปลูกแต่ละรอบนะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมพี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งดิน ดินแห้งนะครับผม แต่ว่าหญ้าของเฮาก็ยังเขียวยังงามอยู่นะครับผม เพราะว่ามีการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่นะครับ หญ้าเนเปียร์ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างเบิ่งทั่วๆ นะครับ เพื่อที่สิพี่น้องก็จะได้มองหลายๆ มุมนะครับผม ว่าหญ้าสายพันธุ์นี้นะครับ มันตอบโจทย์กับเฮาบ่นะครับ พี่น้องก็จะได้เรียนรู้ศึกษาไปพร้อมๆ กันนะครับ จริงๆ แล้วนะครับ การที่เฮาสิเลี้ยงสัตว์กินพืชแต่ละชนิดนะครับ เฮาก็ต้องศึกษาพร้อมนะครับว่าสัตว์ประเภทนั้นชนิดนั้นนะครับ มันมักแบบใดนะครับผม มันมักกินหญ้าหรือมันมักกินอิหยัง เฮาก็ต้องศึกษาเรียนรู้นะครับ คันพี่น้องบ่ได้ศึกษาบ่ได้เตรียมนะครับ แน่นอนครับ มันบางครั้งนะครับ เช่น ฤดูกาลยามแล้งจั่งซี้พ่อพี่น้อง บางเทื่อมันขาดแคลนอาหารนะครับ มันก็เฮ็ดให้งัวของเฮานะครับ มีลักษณะค่อนข้างที่จะผอมนะครับ คันงัวผอมนะครับ ก็เสี่ยงต่อการที่นำโรคภัยไข้เจ็บสู่ร่างกายของงัวนะครับ เฮ็ดให้งัวล้มตาย เฮ็ดให้งัวบ่แข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เลยต้องมีการศึกษานะครับ การสิปลูกอิหยังแต่ละชนิดเฮาก็ต้องมีการศึกษาเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะ เอาความรู้ตรงนั้นนะไปปรับใช้นะครับ บ่ว่าเฮาคิดสิเลี้ยงก็เลี้ยงนะครับ จริงๆ แล้วคิดสิเลี้ยงเลยก็ได้อยู่ คันคนมีต้นทุนนะครับ ในการซื้อหัวอาหาร ซื้อเฟียง ซื้อฟางนะครับ ซื้อมันสับให้งัวให้ควายกินนะครับ ก็ได้ แต่ว่าเนื่องด้วยเฮาเป็นเกษตรกร เป็นรายย่อยนะครับ เฮาบ่มีต้นทุนขนาดนั้นหรอกครับพี่น้อง เฮาก็เลย แต่ว่าเฮามีต้นทุนในเรื่องที่เรื่องทางนะครับ เฮาก็เลยยอมเสียสละที่จัก 2 ไร่ 3 ไร่นะครับ เพื่อที่สิมาลงทุนในการปลูกหญ้านะครับ เพื่อที่จะเตรียมเป็นอาหารสำหรับงัวของเฮานะครับ สำหรับควายของเฮานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ